ไม่นะ ไม่ ไม่จริง เผ่าพันธุ์ของฉัน ไม่ เขาพูด ไม่ ทำไมทุกคนที่ฉันเจอ ทำไม เดี๋ยวนะ เขา เขาตายแล้ว ไม่นะ ฉันจะต้องรีบไปหาเมลอน เมลอน เมลอน แต่ ขอยืนไว้อะไรสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> ไม่นะ เผ่าพันธุ์ของฉัน
นี่เกิดป้าอะไรวะเนี่ยช่วยหนีก่อนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ย อ้า นี่มันอะไรวะเนี่ย พี่ทำอะไรกับ ผมฮะ
ทางนั้นคือทางที่เมลอนต้องหนีไปแน่นอนเลย ฉันจะต้องรีบไปคุยกับเขา ต้องรีบปรึกษาว่าทั้งหมดนี้มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ ฉันเห็นอะไร ฉัน ฉันเห็นอะไรลางๆ เฮ้ย นี่มันขาเมลอนนี่หว่า เมลอน นายก็ตายอย่างนั้นเหรอ ไม่นะ ไม่ เมลอน เป็นไปไม่ได้ ร่างกายถูกฉีกกระชาก เหมือนโดนกรงเล็บอะไรสักอย่าง ไม่นะเมลอน ไม่ ฉันขอไว้อะไรให้นายนะเมลอน <laughs> ไม่ไหวแล้ว ที่นี่มันน่ากลัวเกินไป ฉันจะลอง ฉันจะต้อง ฉันจะต้องรีบไป รีบหนีดีกว่า ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว ฉันเจอใคร ทุกคนก็ตายหมดเลย ฉันเป็น ฉันอาจจะเป็นตัวอันตรายไปแล้วก็ได้ ต้องรีบหนี หนี เฮ้ย เดี๋ยวนะ ลุง ลุงเป็นใครเนี่ย มายืนอะไรอยู่ตรงนี้ มันหนาวนะเว้ยครู เอ้ยลุง
เออมันมันก็ไม่ได้หนาวอะไรนี่หนู แล้วทำไมหนูใส่ชุดอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็มันสำหรับผมมันก็หนาวอ่ะ ลุง แต่ที่นี่ไม่ปลอดภัย ผมเจอใครก็ตาย ลุงจะต้องรีบหนีไปนะลุง ลุงอยู่กับผมไม่ได้แน่นอนเลยอ่ะ เออ เนี่ย ลุงเห็นไหม ผมกระโดดผมยังเกือบตายเองเลยเนี่ยเนี่ย
โอ้งั้นมาป้าลุง ลุงจะสามารถเล่าทั้งหมดให้กับหนูได้ งั้นตามลุงมา
ครับผม
เจ้าหนูตัวสีฟ้านั่นน่ะมันคือปีศาจมันคือปีศาจที่จะเข้าสิงร่างคน และจะทำการเข้าสิงคนนั้น แบบที่คนนั้นไม่รู้ตัว และคนรอบตัวเขาจะตายกันไปหมด คือนายต้องระวังไว้ ระวังสิ่งนั้นเอาไว้ ถ้ามันเข้ามาสู่สู่นาย โปรดจำไว้อ่ะ นายต้องระวัง ถ้าหากนายไม่อยากตาย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ขอบคุณนะครับลุง
อืมอืมก็นั่นแหละในหนูแล้วก็ระวังตัวไว้แล้วกัน ไม่นะ ใครวะอ้าไม่นะช่วยฉันด้วยอ้า ไปนะ
เฮ้ย ไม่นะลุง ผมกำลังจะไปช่วย รอแป๊บนึง โอ้ไม่นะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย ลุง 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 โอ้ไม่นะ ลุงตาย เหมือนกับทุกอย่าง เหมือนกับทุกๆรอบ ทำไมฉันเจอใครคนคนนั้นก็จะต้องตาย ไม่ โอ้โห ลุงหัวขาด ไม่นะ น่าเศร้า ฉันจะ แก้แค้น เดี๋ยวนะ มันทำลายที่พักพิงของฉันไปด้วยเหรอเนี่ย ฉันเพิ่งผ่านไปแป๊บเดียวเองนะ โอ้ที่พักพิง ที่นั่งคุยกันอยู่เมื่อกี้ ตอนนี้เหลือแต่ซากไปแล้ว ยังเหลือแอปเปิลยังเหลือของอีกนิดหน่อย แต่ มันก็น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้ว ลาก่อนนะลุง ผมทำหลุมศพให้ลุงแล้วนะ ผมขอให้ลุงไปสู่สุคตินะ จะแก้แค้นให้ลุงให้ได้ ขอบคุณสำหรับข้อมูลทุกอย่างที่ลุงให้ผมมา ไอ้ปีศาจบ้านั่น ผมจะฆ่ามันให้ได้ เฮ้ย ไอ้ปีศาจวันคริสต์มาสน่าเกลียดน่ากลัว ออกมาเจอกันตัวตัวๆหน่อยสิวะ ฮะ